ปลูกผักขายไหมพี่น้อง อันนี้มันเป็นผักอีหยัง ekologiskt เนาะ อันผักอินทรีย์เนาะ เขาบ่ใส่ปุ๋ยเคมี นี่เพิ่นปลูกหลายอย่างเลย บัก อันนี้บัก บักสตรอเบอรี่ แต่ว่าบ่ทันเห็นหน่วย สงสัยเพิ่นเก็บไปแล้ว หน่วยมัน นี่ ดอกไม้ก็มีพี่น้อง นี่ มีดอก อันดอกทานตะวันพี่น้อง มันสีสีบ่เหลืองเด้นี่ มันเป็นสีแดงๆเบิ่งได้ล่ะ สวยงามนะ โอ้ย นี่นี่นี่ นี่ ดอกทานตะวันมันจะเป็นสีแดงเนาะ อุ้ย แสงเนาะ แสงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้กล่องก่อนพี่น้อง นี่ <laughs> ดอกนี่สวยเนาะ นี่ สีแดง อืม ค่ะอันนี้ อืม ดอกทานตะวันสีแดง เดี๋ยวต้องมาขอเมล็ดพันธุ์เพิ่น เพิ่นมีอันนี้นำเด้อพี่น้อง ผักซี่เบิ่งแน่นี่ พากันมาซื้อผักซี่นี่ผักซี่อุ้ย ผักซี่งามหลายเบิ่งแน่ล่ะ อืม ผักซี่ ผักซี่ เอาไปใส่ยำเนาะพี่น้อง เอาไปใส่อันนี้ อืม อันนี้เนาะ บักบวบฝรั่งบ่นี่จ้ะเบิ่งแน่ล่ะ อือหือ
Jag tänkte om du hade arrenderat eller något där då. Ja, släktingar, då är det bara bra. Då är det bara att hitta på.
Jag erbjöd mig betala, men
บักทั่วก็มีพี่น้องนี่ บักทั่ว
de sa det räcker, vi får lite grönsaker då och då.
Ja, det är bra.
Så vi kom överens.
Ja. Var är, de, var är du ifrån?
Jag är från södra Turkiet,
Okej.
อืม
Medelhavet.
Ja, ja, ja.
อันนี้ บักทั่วพี่น้องบักทั่ว โอ้ titta här massor
นี่นี่อันนี้สวยมาก
อ๋อ เออ plocka fin stora långa vi vill ha <laughs> Titta här ว้าว นี่บักทั่วพี่น้อง
เพิ่นเท่าสิซื้อหมดของเพิ่นบ่ล่ะเพิ่นสิ
มาเก็บบักทั่ว ก็อันนี้ เดี๋ยวไปอันถามเพิ่นเฮาก็เอาทำเฮาเฮาคิดสิพอกินนั่นแหละถามว่า
ได้ตำบักทั่วแหละน้องเน่บ่
Han har plockat
เออเอา
เคยได้
blåbär.
เออ
กินตำบักทั่วคิดว่า
เออเอาเอา
โอ้ย
Ja, precis.
ไปตำ
Jag plockar blåbär och hallon.
อะ
นี่นี่
Och skogar kantareller. Men det är för torrt.
Det är inte mycket kantareller, va?
อืม
Nej, nu, nu är det torrt.
อู้
Vi har plockat förut, massor.
ฝุ่นฝุ่นหน่วยอีหยังน่ะ
หลายพี่น้อง
Ja. Det
อืม
Men sparrisen
มีต้นหน่อไม้ฝรั่งนำพี่น้อง
Jo, det,
อันนี้ก็บักแตง
det, de blir gammal till och med.
บักแตง
Okej. Allt de där är.
หน่อไม้ฝรั่งก็มีพี่น้องนี่ นี่
Jag vill inte skörda mycket det här året.
หน่อไม้ฝรั่ง
Nej.
อ่า เนาะเฮ็ด
Så att, det här är andra året som jag
สวนผักเนาะ
Jag har aldrig
planterade.
อืม
lärt mig det där. Vita sparrisen är nere i jorden va? Och den gröna uppåt, eller vad är det?
หน่อไม้ฝรั่ง มีหลายต้นอยู่พี่น้องพุ่น
Det finns en,
อืม
man planterar från
Ja.
uppåt.
Ja, precis.
Ja. Och sen det kommer löpande hela tiden.
มันก็เกิด
Man plockar kommer, plockar kommer.
เนาะ อืม นี่กำลังเกิดพี่น้องอืม
Men
หน่อ ไม้ฝรั่ง
just nu det här året jag vill inte plocka mycket så att de ska bli starkare till nästa
กำลังขึ้น อืม
Ja, precis. Så de växer upp så lite grann.
år.
อืม
Första, andra året, man ska inte, helst inte.
Nej, inte plocka, låt dem växa. อืมมีหลายกออยู่พี่น้อง หลายอย่างพี่น้องเอ้ย มีผัก มีบักทั่ว
อืมมันบ่ได้เกิด
มี
Jag
ง่ายๆ
ผักชี
har någon jävla pinne och
ได้ดีเนาะ
เออเพิ่น ปลูกเกิดเนาะ
stödja sig på.
บักแตงกวาพุ่น
Jag vet inte, det måste vattna så in i helvete.
อันนี้บักซูชินี่ อันบักทั่วแหล่เพิ่นก็มีนี่
Nej, jag förstår det.
แต่ว่าทั่วแหล่บ่ทันเป็นหน่วยนี่กำลังขึ้นข้าง อืม อันก็แตงกวาพี่น้องนี่
Ja, du har från tanken där ja. Du måste fylla på tanken.
นี่ แตงกวา
Oj, då jag ska plocka upp.
แตงกวามีหน่วยล่ะนี่ เออ นี่ แตงกวามีหน่วยล่ะ
Ja, jag
หน่วยบักแตง
นี่มันอยู่นี่ใช่ไหม
Ja, det, det, det är
อืม โอ้ยเพิงหลาย เพิ่นเลี้ยงเพิงนำเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ผักหลายอย่างพี่น้องนี่
Det finns
อือ
plats, det finns vatten.
อันบักทั่วหยังก่อนอันนี้
อันนี้บุญเบิ้นหนูแม่ว่าเก็บไปให้พ่อใหญ่เยินอัน
Det är vatten som är viktigt.
กินได้อยู่ได้แสบ
อุ้ยนี่เดี๋ยวแม่ปีก็ปลูกเต็มเลยไหม
กินเม็ดมัน อืมนี่เด้เต็ม
มีหน่วยบ่ตัวนี้
บักทั่วหลาย
ตัวนี้ใช่อยู่
ทั่วหลาย บักซูชินี่ บักซูชินี่ย่างโดก บักบัวฝรั่งอ่ะเนาะ นี่บัก
ชูชินี่เพิ่นไม่ได้กินบ่เอาบ่
นี่บุญเบิ้นหนูนี่เอาไป
มันกินได้ไหม
ให้พ่อใหญ่ได้
เหรอ
หน่วยมันนี่แต่ว่าต้องเอาหน่วยเต็มๆกินเม็ดมันไงนี่เม็ดมัน
มันไม่สวย บ่
อืมนี่ เก็บมันนี่ก่อนพี่น้อง จากมันซื้อทั่วอีหยังดอกบ้านเฮาเอิญ
สิเอาอยู่บ่คุณเดือน
เพิ่นจะเอาไปซิมเอาไปให้เราจักหน่อย
Men du måste ju köra dit med den.
นั่นดิ
Du måste ha
นั่นเดี๋ยวนี่มันเป็นมัน
เออมันเป็นในละไปตัวนี้
Jag har vattenbrunn.
เอาไปเบิ่งนี่
Du har vattenbrunn.
Där borta.
อืม
Ja, så jag fyller upp vatten.
อืม
อู้นี่เดี๋ยวมันบ่ฮู้มันมีหน่วยหรือเปล่ากำลังออกดอก
Men
อืม
ibland
อืม
อ๋อ
อืมก็เป็น
เบิ่งดูหนูที่มันเป็นสีขาวๆนั่นบ่
เบอร์สีเขียวหน่วยอันเปเป
บ่
อืม
นั่นเด้หน่วยใหญ่นั่นเด้มันกินได้บ่นะ
มันต้องแกะในมันกินนี่ ไปแกะกินในมัน <laughs> อืม เอาไปเบิ่งแล้วสิเอาจักบาท อืม
พุ่นเด้อันเพิ่นขายอีหยังเพิ่นน่ะ
อืม อืม
โอ้ยดอกเขียวๆอีหยังนั่นเป็นดอกไม้เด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 ้ลิลาบอยเอเดนลุมมัน
อ่ะเบียนหมอกกะ
De där bollarna, jag kommer inte ihåg vad det var för någonting. Är det lök eller
Det där,
vitlök eller?
det var purjolök.
Det var purjolök.
อ่า
De blev gammalt.
พาไปเบิ่งห้างบ่อนเลี้ยงเผิงพี่น้อง โอ้ย ปลูกผักขายอ๋อได้แล้วกะ
Är du med? Ja. Jag får för det. Ja, ja.
มีเด้อเด้อบอกมีอยู่มีอยู่ โอ้ทานตะวันสวยงามเด้อพี่น้องทานตะวันแดง ทานตะวันบ่เหลืองเด้ล่ะตัวนี้เนาะ สีแดงสวยงามพี่น้อง นะ
Här är zucchini, va?
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้บ่อนเลี้ยง อันนี้ถังน้ำเพิ่นเนาะ ถังน้ำ สิพาไปเบิ่งห้างเผิงพี่น้องเพิ่นเลี้ยงเผิงนี่ ไหน เอาเพิ่นถามว่าเอา บักบวบฝรั่งบ่บ่ว่าซั่นดอก นี่ บ่เลี้ยงเผิงเพิ่นพี่น้องนี่ นี่โอ้ยฮะเผิงเต็มเลยพี่น้องบ่กล้าเข้าไปใกล้เด้อนะ พุ่นน่ะเผิงเต็ม แต่เยินว่าเดี๋ยวสิมาซื้อน้ำเผิงเพิ่น